นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะดอนนี่
ฉันไม่รู้อะ
ก็เขาล้างไม่ดีอะ
เอาละพร้อมออกลุย
ว้าว
ตัวร้ายไต่ขึ้นรถ กดปุ่มเลย
กดปุ่มไหนล่ะมีเป็นล้านปุ่มเลย
ว้าว
คุณคืออะไรยอดมนุษย์เหรอ
ก็แค่สี่พี่น้องที่เกลียดพวกอันธพาล แล้วก็รักเมืองนี้
โอ้โหแบบนี้จบไม่สวยแน่ คุณชื่ออะไรอ่ะ
เครซี่โจนส์
ขอบคุณ
ถามข้อหนึ่ง นี่กี่กันหรือเปล่าเนี่ย
ข้ากำลังตามหาลูกมืออยู่
แค่นี้สบายมาก
เช่นกัน แต่แมวในงานนี้
<laughs> ปาดลูกผีทรงโมฮอค รับหน้ามาก
เน้นหามากใช่ไหม ไหนไม่มากับแก๊งเต่าเล่าเจองานเข้าเราก็ต้องพึ่งแก๊งเต่านะ
เต่านินจาจากเงาสู่ฮีโร่